ทำหน้าที่น้องที่ดีที่สุด เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับวงศาคณาญาติต่อไป อย่าทิ้งกัน นี่คือจุดเริ่มต้นพึงดูแลกันโดยธรรมโดยธรรมโดยธรรม เวลาคนหนึ่งเสียไปสิ้นไปก็อย่าทิ้งกันดูแลกันเป็นตัวอย่างให้ลูกให้หลานได้ดูว่าเนี่ยอย่าทิ้งกันนะลูกนั่นให้รักสมัครสมานกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวกันนี่ญาติเรานี่พี่เรานี่น้องเราเราเป็นมนุษย์ไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานที่จะทิ้งกัน สัตว์เดรัจฉานก็เป็นแบบนึงตายก็ตายก็กินกันไปตาม ผู้ที่ไม่มีปัญญาก็เรียกว่าสัตว์เดรัจฉานแต่นี่เราเป็นมนุษย์สุดแสนที่จะประเสริฐที่สุดการเกิดเป็นมนุษย์นั้นมาไอ้ยากมากที่สุด อุปมาอุปไมยที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติแล้วก็เหมือนเต่าตาบอดอยู่ในท้องมหาสมุทร100 ปีนี่ โผล่ออกมาเพ่นพ่านกลางท้องมหาสมุทรเพื่อต้องการเอาหัวเนี่ยสอดเข้าในรูไม้ไผ่ รูไม้ไผ่นี่แอกไม้ไผ่ก็อยู่เหนือน้ำเนี่ยอยู่บนน้ำอยู่เหนือบนน้ำก็มีรูเล็กๆเต่าก็เต่าตาบอดแล้วจะรู้ได้ยังไงว่า รูไม้ไผ่หรือแอกตัวเนี้ยหรือไม้ไผ่เนี่ยที่มีรูนี้อยู่ที่ไหน100 ปีก็โผล่มาเพ่นพ่านเพื่อต้องหาเอาหัวที่สอดเข้ารูไม้ไผ่ก็ไม่ทราบว่าไอ้ไม้ไผ่มันอยู่ที่ไหนที่เห็นไหมล่ะเต่าก็เต่าตาบอดนั่นเรื่องของเรื่องมันการเกิดเป็นมนุษย์ยากลำบากขนาดนั้น เดี๋ยวนี้เราเกิดเป็นมนุษย์แล้วสมบูรณ์บูรณ์เต็มพูนด้วยความยากลำบากขนาดนั้น เราจะทำชั่วอยู่เลย ทำไมจึงไม่สร้างคุณงามความดีให้มากๆแล้วดียิ่งยิ่งขึ้นไปในทางมรรคทางผลทางหลุดทางพ้นทำไมต้องตกทุกข์ยากตกระกำลำบากลงไปในทุกขติภูมิไม่สมควรเลย พอทุกขติภูมิง่ายทำชั่วนิดๆหน่อยๆทำปาณาติบาต พูดเรียกว่าทำปาณาติบาตไปลักของคนนั้นคนนี้ ผิดข้อกาเมพูดปดมดเท็จดื่มสุราของมึนเมาพวกนี้ไม่ต้องไปทำอะไรมากลงไปแล้วลงไปแล้วในทุกขติแต่สุคติเราเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยมีสติกำลังปัญญาสมควรที่จะเดินทางก้าวไปด้วยความมั่นใจมั่นคงขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงสุคติภูมิสูงสุดให้ได้ดีกว่าที่จะตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากลงต่ำลงไปเรื่อยๆงั้นงานฌาปนกิจ ของพี่ศรีวันนี้จึงเป็นวันที่เรารวมญาติได้เป็นตัวอย่างให้กับวงศาคณาญาติด้วยความสามัคคี วันนี้ก็เห็นแล้วนี่ญาติตนนั้นมาญาติตนนี้มาพี่ตนนั้นมาน้องตนนั้นมามีความสุขรวมกันได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์นี้เป็นแบบอย่างที่ดีที่สุดแบบอย่างที่ดีนี้มีค่ากว่าคำสอนให้นำหลักตัวนี้ หรือการกระทำวันนี้บอกต่อลูกต่อหลานต่อไป เมื่อคนหนึ่งเสียคนหนึ่งตายไปอยู่ที่ไหนก็พึงรวมญาติให้ได้ แต่ถ้ามีเหตุจำเป็นจริงๆก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ทีนี้มันมีเหตุสมควรที่จะรวมญาติได้ก็พึงรวมกันเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับลูกกับหลานต่อไปอย่าทิ้งกัน ถ้ามนุษย์เราทิ้งกันแล้วใครจะสอนกันได้ บริษัทเดรัจฉานมาทิ้งกันมนุษย์เราทิ้งกันจะสอนกันได้ยังไงพี่ก็ทิ้งน้องน้องก็ทิ้งพี่ทิ้งพี่เราเอาเจ้ายังไงนะตอนนี้เอาตอนนี้เราก็เหมือนสัตว์เดรัจฉานไม่มี สิ่งที่ดีๆสอนลูกสอนหลานต่อไปเลย ทีนี้ เราเป็นมนุษย์แล้วสมบูรณ์แล้ว เต่าตาบอดตัวนั้นลำบากไหมเราก็เต่าตาบอดตัวนั้นเราเกิดเป็นมนุษย์แล้ว เราก็สมควรที่จะสร้างสถานะของมนุษย์ให้สมบูรณ์บริบูรณ์เป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องวงศาคณาญาติลูกหลานต่อไป อย่างนั้นหลวงปู่จึงนำเป็นตัวอย่างให้กับลูกกับหลานวงศาคณาญาติพี่น้องพวกพ้องให้ได้รู้ได้เห็นว่านี่คือญาติของพวกเรา เราเป็นมนุษย์เราไม่ใช่สัตว์เดรัจฉาน หนึ่งเพียรพยายามสร้างความสามัคคีให้ได้ ในคณะวงศาคณาญาติหรือในมวลมนุษยชาติ โลกมนุษย์นี้ ปรองดองกันโดยธรรมโดยธรรมโดยธรรมไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งโลกนี้จะสงบ ที่มีศีลห้าเท่านั้นไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้ง ผัวเมียก็ไม่ต้องมีการทะเลาะเบาะแว้งไม่ต้องมีกิ๊กมีก๊อกลูกก็เข้าใจดีด้วยธรรมะตัวนั้นไม่มีคำว่านี่ฉันไม่สนใจแล้วฉันจะทำยังไงฉันก็ทำเพราะฉันเนี่ยคิดตามใจของฉันนี่ก็เรียกว่าจิตเป็นสัตว์เดรัจฉานร่างมนุษย์ใจเป็นสัตว์เดรัจฉานร่างมนุษย์ใจเป็นเปรตเป็นอสุรกายนั่นร่างมนุษย์ใจเป็นสัตว์นรกมันก็ไม่ถูกนี่ร่างมนุษย์ใจเป็นมนุษย์ที่เนี่ยเมื่อใจเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์มนุษย์ก็ทำร่างมนุษย์ให้ใจเป็นเทวดาที่เมื่อใจเป็นเทวดาแล้วก็ทำฌานทำจิตภาวนาให้ร่างมนุษย์ใจเป็นพรหม นั่นเมื่อร่างมนุษย์ใจเป็นพรหมตอนนี้ก็สามารถที่จะตัดสิ่งที่บอกว่ายึดมั่นถือมั่นในบางสิ่งบางอย่างที่มันอยากลงได้นี่ก็ทำให้ได้สิร่างมนุษย์ใจเป็นพรหมร่างมนุษย์ใจเป็นรูปพรหมก็มีร่างมนุษย์ใจเป็นอริยะ นี้ตัวนี้แหละสำคัญ ร่างมนุษย์ใจเป็นพระอริยะร่างมนุษย์ใจเป็นพระโสดาบันร่างมนุษย์ใจเป็นพระสกิทาคามีร่างมนุษย์ใจเป็นพระอนาคามีร่างมนุษย์ใจเป็นพระอรหันต์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ในทางโลกุตระในทางหลุดทางพ้นสง่างามเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายที่สุดวันนี้เป็นวันที่เราได้ทำหน้าที่น้องที่ดีให้กับพี่สาวของเราคือพี่ศรีหรือพี่อุตสานิยมหรือพี่อุตสายืนนานเป็นอุปการะคุณอันยิ่งใหญ่ ดังที่เล่าให้ฟังนี่คือเหตุคือผลและเป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องวงศาคณาญาติทุกคนด้วยเพื่ออาจจะนำเป็นตัวอย่างต่อไปในภายภาคหน้าถ้าใครอยู่เอ้าได้เลยก็แล้วไปถ้าใครอยู่ก็นี่คือแบบนี่คือแผนอย่าทิ้งกัน นั่นยิ่งใน ยิ่งเกิดเหตุในบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น ที่บอกว่าสาหัสกันดูแลกันโดยธรรมให้ดูแลกันโดยธรรมอย่าทิ้งกัน นี่ในวงศาคณาญาติที่เป็นครอบครัวยิ่งถ้าในหมู่บ้านมีสามัคคีปรองดองกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวกันอุ้ยน่าชม จะพาเจริญรุ่งเรืองในหมู่บ้านเกิดนี่แม้หมู่บ้านหมู่เดียวนี่ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันความสามัคคีปรองดองกันอุ้ยน่าชม น่ายกย่องสรรเสริญนี่เพียงในหมู่บ้านเอ้าถ้าในตำบลล่ะตำบลก็จะใหญ่ขึ้นใช่ไหมล่ะในตำบลนั้นผู้อยู่ในตำบลเป็นผู้ที่มีธรรมะครองใจไม่ทะเลาะเบาะแว้งความสามัคคีปรองดองเป็นหนึ่งเดียวกันหุ้ยน่าดูน่าชมน่ายกย่องสรรเสริญนี่เพียงตำบลแล้วอำเภออ้าวในอำเภอนั้นมีคนดีล้วนๆไม่มีคำว่าทะเลาะเบาะแว้งปรองดองกลมเกลียวสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกันหุ้ยก็น่าชมน่ายกย่องสรรเสริญจังหวัดก็เช่นเดียวกันยิ่งในประเทศ ทั่วประเทศ เป็นคนดีบุ้ยไม่มีหรอกที่จะทะเลาะเบาะแว้งทางด้านผู้ที่บริหารก็ไม่มีการโกงการกินทางด้านทางพระก็ตั้งใจประพฤติปฏิบัติละชั่วทำดีอุ้ยหน้ากราบหน้าไหว้แล้วก็ทั้งโลกนี่เห็นไหม มนุษย์ ที่เกิดในโลกนี้นี่แหละพระพุทธเจ้าจึงใช้คำว่าสงเคราะห์โลกพระพุทธเจ้าไม่ได้สงเคราะห์โลกธรรมดานะสงเคราะห์ทั้งสามโลก นี่โลกมนุษย์ โลกมนุษย์โลกนี้เขาเรียกว่ากามโลก ถ้าว่าโลกมนุษย์โลกนี้โลกเดียวก็ไม่ถูกกามโลกนี้ก็คือตั้งแต่นรก จนถึงเทวดาชั้นปรนิม นี่เรียกว่ากามโลกพวกนี้ย่อมอยู่ในกาม ต้องมีการเสพการสมสู่อยู่กันมีความต้องการทางกามพวกนี้เรียกว่ากามภพ รูปภพหมายถึงพวกที่ทำฌานทำญาณได้ พวกทำฌานทำญาณได้จิตใจไม่ได้สนใจในกามกิเลสเตถีคือไม่ต้องการกามราคะไม่ได้สนใจในรูปในเสียงของบุรุษของสตรีต่างฝ่ายก็ต่างไม่สนใจกันได้ปีติหล่อเลี้ยงในจิตอยู่ตลอดผู้นี้จะเข้าสู่กามภพ เป็นพรหม พวกนี้ไม่สนใจนะมีเพศเดียวก็คือเพศพรหมไม่มีหญิงไม่มีชายเข้าใจไหมนี่เรียกว่านี่รูปภพส่วนอรูปภพนั้นผู้ที่ ตั้งจิตตั้งใจว่าไอ้รูปร่างนี้ยังมีความทุกข์มากอยู่ เราจะไม่สนใจในรูปร่างอีกสลัดทิ้งไปนั่นเอา รู้เป็นอารมณ์เอาวิญญาณเป็นอารมณ์เอาไม่มีอะไรเลยเป็นอารมณ์ผู้นี้เรียกว่าอรูปภพนี่เขาเรียกว่ากามภพหรือกามโลกเนี่ยกามโลกรูปโลกและอรูปโลกเป็นแบบนี้พระพุทธเจ้าเป็นครูสอนของภพทั้งสามโลกทั้งสามจากกามโลกรูปโลกและอรูปโลกสอนให้ออกจากสามโลกเข้าสู่มหาปรินิพพาน ขณะสามโลกนี้ยังไม่มีบุญเท่าไหร่พระพุทธเจ้ามีบุญมากกว่าเรื่องประเสริฐไหมล่ะสมณะโคดมพระเจ้าหรือพระเจ้าทุกพระองค์มีบุญมากกว่านี้สอนออกจากสามโลกนี่กามโลกจาก นี่จากไอ้ นรกขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงเทวดาชั้นปรนิมดังที่เล่าให้ฟังนี่กามโลกรูปโลกจากเนี่ยพรหมโลกเนี่ยรูปเรียกว่ารูปโลกและอรูปโลกนี่คืออรูปภพ สามโลกนี้ยังเวียนว่ายตายเกิดเหมือนมดไต่ขอบโลกแต่มีความสุขต่างกันแค่นั้น กามโลกมีความสุขในเรื่องกาม รูปโลกมีความสุขในฌานอรูปโลกมีความสุขที่ดับตัวตนเหลือไว้แต่ตัวนั้นที่ดับอยู่อย่างนั้นเหมือนนิพพานของพระพุทธเจ้าแต่มีการ